ก็มีแรงบันดาลใจจากเรื่องที่สนใจเรื่องของการผ่าตัดแผลเล็ก ผ่าตัดแผลเล็กก็คือมันฟื้นตัวได้ง่ายนะฮะบาดเจ็บน้อยสูญเสียเลือดน้อย ภาวะแทรกซ้อนน้อยนะครับเรียกว่าใช้สิ่งที่ มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือเครื่องมือที่ผมถืออยู่นี่นะครับนะ เป็นเครื่องมือของทันตแพทย์นะครับที่หมดความคมและไม่ได้ใช้แล้ว ก็เอามาเจียระไนนะฮะเจียระไนตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับซึ่งเครื่องมือของหมอฟันเนี่ยจะแข็งนะฮะคงทนนะครับแล้วก็เอาไปผ่าตัดนิ้วล็อกเนี่ยนะครับซึ่งเกิดจากการใช้มือทำงานหนักซ้ำๆนะฮะโดยเฉพาะชาวนาชาวไร่ชาวสวนคราวนี้ปกติการผ่าตัดแบบมาตรฐานเนี่ยคือต้องผ่าตัดในห้องผ่าตัดต้องเอามีดกรีดนะฮะประมาณ1เซนถึง1เซนครึ่งทำในห้องผ่าตัดนะครับข้อดีคือ เราไปทำที่ไหนก็ได้ที่มีห้องปิดมิดชิดเป็นห้องแอร์แบบเนี้ยแบบห้องนี้ก็ได้นะครับก็ฉีดยาชาแล้วก็ใช้เข็มใช้ไอเนี้ยนะฮะเครื่องมือแพทย์เรียกว่า dental probe เนี่ยที่เราเจียระไนแล้วเนี่ยนะครับไปตัดนะฮะตัดผ่านผิวหนังไม่ต้องเย็บนะครับจาก1เซนครึ่งก็เหลือแค่2มิล1เซนครึ่งเหลือแค่2มิลแล้วหายทันทีนะคนไข้พักฟื้นแค่7วันก็กลับไปทำงานได้เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ใช้วิชาชีพได้ไปช่วยคนที่ โอกาสเข้าถึงหาหมอน้อยในต่างจังหวัดในต่างอำเภอในภูเขาในชายทะเลอะไรเงี้ยนะฮะที่คนเข้ามาถึงการแพทย์ยากเข้ามาหาคุณหมอยากเข้ามาหาหมอผู้เชี่ยวชาญซึ่งส่วนใหญ่จะมีอยู่ในโรงพยาบาลจังหวัดนะเราก็ไปตามชายแดนไปตามที่ต่างๆนะเราก็ตั้งใจว่าจะไปปีละ 3-4 ครั้งนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยมีแต่แรงกายกับการเดินทางเท่านั้นเองนะครับก็ไปช่วยเหลือนะครับก็รวมๆแล้วน่าจะถึง 30,000 กว่าแล้วนะครับผมเป็นลูกชาวนานะครับ แล้วก็เห็นความทุกข์ยากนะครับผมมีโอกาสนะครับ ที่ได้ไปเรียนแพทย์นะครับผมเหมือนได้รับประทานพรสวรรค์ในการผ่าตัด ผมก็อยากใช้ตรงนี้ทั้งโอกาสทั้งสิ่งที่ได้ฝึกมาทั้ง ต่างๆทุกอย่างเนี่ยนะครับกลับคืนไป ให้เป็นประโยชน์กับ ทั้งเพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งคนไข้ทั้งสถาบันทั้งทุกสิ่งทุกอย่างให้มากที่สุด จนกว่าจะหมดแรงอันนี้ก็คือความตั้งใจนะครับเพราะว่าถือว่าเราได้รับโอกาสนั้นแล้วมากกว่าคนอื่น เราจะคืนโอกาสนั้นไปอย่างไรอันนี้ก็เป็นความตั้งใจนะครับอยากขอบคุณนะครับ เพื่อนร่วมงานนะผู้บังคับบัญชานะครับคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์นะครับและที่สำคัญที่สุดครอบครัวที่สนับสนุนให้พวกผมทำสิ่งเหล่านี้นะครับโดยไม่มีข้อแม้ใดๆนะครับแม้ว่าจะต้องจากบ้านไปรอนแรมไปหลายวันหลายคืนก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะครับอันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็เชื่อว่าพวกเราคง เป็นพลังใจให้กับคนอื่นๆที่จะทำสิ่งดีๆให้กับแผ่นดินนี้นะครับนโยบายของการทำงานที่อาจารย์ให้กับทุกคนเนี่ยว่าเราต้องร่วมแรงกันนะ3 ลอกับ2 หอนะครับร่วมแรงร่วมมือร่วมใจให้เป็นทีมเดียวกันนะครับส่วน2 หอก็1ก็ห้ามห่างเหินให้คุยกันบ่อยๆให้คุยกันบ่อยๆอันนี้สำคัญเมื่อก่อนถ้าเราไม่คุยกันบ่อยๆเราจะไม่เข้าใจกันเพราะมันมีหลายแผนกนะครับอีกอันนึงก็คือห้ามห่อเหี่ยวต้องคึกคักต้องฮึกเหิมนะฮะอาจารย์มีชื่อเล่นว่าฮึกเหิมก็ต้องฮึกเหิมด้วยนะครับอนาคตนะฮะ อาจารย์อยากจะเปิดศูนย์ ผ่าตัดส่องกล้อง แล้วก็สามารถรับคนไข้ได้ทั่วประเทศไทยไม่ต้องไปให้คนไข้รอคิวนะครับอาจารย์อยากจะมีคนที่มาถ่ายทอดแล้วก็รับรู้วิชานี้ไปอย่างน้อยสัก 2-3 คนในโรงพยาบาลหนึ่งแต่ละโรงพยาบาลนะครับคนไข้กระดูกทับเส้นนี่ปวดนะฮะทรมานฮะหลายที่ต้องรอเข้าคิว2 เดือน3 เดือนอย่างเงี้ยนะครับนะผมไม่อยากให้คนที่ป่วยอยู่แล้วทรมานอยู่แล้วต้องได้รอคิวนะฮะก็อยากได้มีการผ่าตัดให้เขาให้เร็วที่สุดให้ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่คิดไว้ในใจนะฮะเป็นหมอแหละครับก็หนึ่งนะเราต้องทำให้คนไข้ศรัทธา นะถ้าหมอสิ้นศรัทธาซะแล้วเนี่ยคนไข้ก็จะไม่มั่นใจ นะการที่เราจะมีศรัทธาได้ให้คนไข้ศรัทธาได้เราก็ต้องติดตามความรู้อย่างให้มันเป็นปัจจุบันนะครับแล้วก็ใส่ใจในการดูแลคนไข้นะครับดูแล ทุกทั้งร่างกายและจิตใจนะครับแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับอันนี้เราก็จะได้ศรัทธาจากคนไข้
นวัตกรรมผ่านิ้วล็อกผลงานสร้าง เป็นแบบอย่างการพัฒนาค่าควรยิ่ง นำเครื่องมือประยุกต์ใหม่ใช้ได้จริง ไม่หยุดนิ่งฝีมือไทยให้โลกจำ